บรูโน่ แฟร์นันด์เป็นคนยิงประตูเบิกร่องครับสำหรับเกมที่อุ่นเครื่องชนะอาร์เซนอล 2-0 ก็เป็นแมตช์ประเดิมเลยสำหรับการสวมปลอกแขนกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนัดแรก หลังจากจบเกมเนี่ยบรูโน่นอกจากวาดลวดลายได้โดดเด่นผลงานยังยอดเยี่ยมครับสำหรับครึ่งแรกที่เขาลงสนามไปนะครับก็มีการพูดคุยถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเรื่องแรกที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องราวระหว่างเขาเองกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งมีการเปลี่ยนผ่านตำแหน่งกัปตันปีศาจแดงซึ่งตรงนี้บรูโน่รู้สึกประทับใจในตัวของแม็กไกวร์ซึ่งเข้ามาแสดงความยินดีกับตัวเขาและมันทำให้เกิดโมเมนต์ดีๆเพราะว่าในขณะที่มันเป็นเรื่องยอดเยี่ยมสำหรับบรูโน่เนี่ยในทางกลับกันแม็กไกวร์ก็ต้องรู้สึกไม่ดีเมื่อตำแหน่งกัปตันทีมที่เคยเป็นของแม็กไกวร์เนี่ยมันโดน ริบคืนแล้วก็มาเป็นบรูโน่ที่เข้ามาแทนมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับแม็กไกวร์แต่ตัวของแม็กไกวร์เองก็ทำให้บรูโน่รู้สึกสบายใจกับการแสดงออกและคำพูดต่างๆที่ออกมาในแนวที่ดีก็มาดูว่ายุคใหม่ของปีศาจแดงเมื่อผู้นำเปลี่ยนจากแม็กไกวร์เป็นบรูโน่เนี่ยทิศทางแล้วก็ภาพรวมต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นคุ้มกับที่เอริค เทน ฮากเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับจากนั้นมาพูดถึงเอริค เทน ฮากและทีมสตาฟโค้ชสำหรับช่วง pre-season เนี่ยบรูโน่บอกว่าต้องให้เครดิตกับผู้จัดการทีมแล้วก็โค้ชทุกคนเพราะพวกเขาเนี่ยมีการวิเคราะห์จากผลรวมตั้งแต่ pre-season ครั้งที่แล้วจนฤดูกาลแข่งขันที่ผ่านมาแล้วก็มาศึกษาเพื่อที่จะเจาะลึกลงรายละเอียดว่า pre-season ครั้งนี้เนี่ยทีมควรจะมีแนวทางอย่างไรซ้อมแค่ไหนมีความเข้มข้นหนักเบาอย่างไรเพื่อให้พอถึงฤดูกาลแข่งขันจริงๆมันเปิดแล้วเนี่ยทีมสามารถจะเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งตรงนี้บรูโน่ก็ยอมรับว่าการซ้อมต่างๆเนี่ยมันมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปมีเรื่องแปลกใหม่เข้ามามันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับการทำงานในช่วง pre-season แต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้แล้วเนี่ยทุกอย่างน่าจะทำให้มันไหลลื่นแล้วก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับทีมที่จะยกระดับขึ้นมาอีกหนึ่งประเด็นนั่นคือเรื่องของกองหน้าซึ่งตรงนี้เนี่ยบรูโน่ยอมรับเลยว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยอองโตนี่กับมาร์ซิยาวสภาพร่างกายยังไม่ฟิตแถมมีข่าวลือว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยสนใจอยากจะได้ตัวด้วยนะแต่ว่าณตอนนี้เท่ากับว่าที่มาทัวร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมาคัสแรชฟอร์ดคนเดียวเลยที่เป็นตัวเลือกสำหรับกองหน้าในการที่ เคยเล่นมาอยู่เสมอส่วนเจดอนซานโชเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาก็เป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวริมเส้นที่ถูกดันไปรับผิดชอบบทบาทซึ่งการจะเล่นดีไม่ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบรอบข้างแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งพอถึงตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าทีมเนี่ยขาดกองหน้าและมันจำเป็นจะต้อง เกิดการเสริมนะก็พูดอย่างเงี้ยเราก็เหมือนจะใจชื้นได้เมื่อกัปตันทีมพูดว่าเขารู้นะว่าตอนนี้กองหน้ามันขาดอยู่และสโมสรผู้จัดการทีมเนี่ยก็กำลังเร่งมือที่จะทำให้รอยโหว่หรือช่องว่างตรงนั้นเนี่ยมันถูก ลดทอนไปแต่ได้รับการเติมเต็มก็อดใจรอนะครับสำหรับกองหน้าคนใหม่ของยูไนเต็ดเพราะว่าบรูโน่ก็บอกเองว่าสโมสรเล็งเห็นแล้วว่าจุดไหนมันจะทำให้เกิดประโยชน์จุดไหนมันจะทำให้ทีมมีความแกร่งขึ้นพวกเขากำลังพยายามกันอยู่แล้วเราก็ต้องรอคอยครับนี่คือ3ประเด็นหลักๆที่บรูโน่ออกมาพูดในฐานะของกัปตันทีมปีศาจแดงคนปัจจุบันครับ